สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ 10 รางนะครับ ชุดนี้ก็เป็นราคาชุดโปรนะครับ ชุดรางปีกค้างคาว ราคาจะอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์ ราคาจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ ปกติราคาชุดรางปีกค้างคาวผมจะขายอยู่ที่ 1,300 ก็จะลดลงเหลือ 1,100 ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์ ปกติผมจะขายอยู่ 1,600 ลดเหลือ 1,400 บาทนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นราคาชุดโปรนะครับ ก็มีอุปกรณ์แถมให้นะครับ ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์ก็จะมีล้อโรลเลอร์ มียางลูกดอกท่อพร้อมสายให้นะครับ ชุดนี้ก็เอาไปใส่พานท้ายยิงได้เลยนะครับ ก็ความยาวรางความยาวปีกระยะชักต้องการเท่าไหร่สั่งได้ รูปแบบรางก็เลือกได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ก็รูปแบบรางก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ กลมตันเหลี่ยมตัน สเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงเพจ ปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ชุดราง ผมก็เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะใส่ศูนย์หน้าหลัง ก็น่าจะมี auto lock ยังไม่ได้ใส่นะครับ ศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ ก็จะอยู่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีก600 บาทนะครับ ก็มีท่อพร้อมสายให้ด้วยนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับทำตามสั่งลูกค้านะครับ ว่าต้องการยาวเท่าไหร่ ปีกยาวเท่าไหร่ ชักเท่าไหร่นะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นไกนกสแตนเลสแบบฝังรางนะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นรางกลมตันนะครับ อันที่สองเป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับ นี่นะครับ นี่คือสเปคขอบกระจก อันนี้รางปืนศูนย์นะครับ ใส่ลูกจากปลายราง ตัวนี้เป็นเหลี่ยมตันนะครับ อันนี้เป็นรางร่อง dot นะครับ ก็จะใส่ขาจับ dot ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เอา dot สวมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับผม สวัสดีครับ